โอ้โหพี่น้องได้ปลาเล่นริ้วริ้วริ้วเลย โอ้โหได้ตัวใหญ่มากเลย นั่นนั่นนั่น ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะแต่ว่าโขเขาไปแบบเร็วมากนี่ มีตัวตามมีตัวตาม โอ้โห นี่แหละ พอได้อะไรขึ้นมาแล้วก็มี การล่าการไล่แล้วเนี่ย โน่นโน่นเร็วแค่ไหนไปยังก็จะรวดเอาอุ้ย มาอีก เอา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  เกิดเหตุอะไรขึ้นดูดู นี่ <laughs> นี่แหละวิถีของเจ้าตัวเงินตัวทองละ ตัวหนึ่งได้ปลาตัวนึงก็ต้องไล่กันฮะเป็นฝูงมา โน่นโน่นโน่นไปแล้วไปแล้วไปไกลเลย โน่นโน่นโน่นเห็นไหมข้าบไปแล้ว โน่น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  นั่นหามุมขึ้นโอ้ยไม่ใช่เล่นปลา เผือกสีทองของ <laughs> น้าเล็กแล้วล่ะ อุ้ยโน่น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 ไปอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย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 ไปแล้วโน่นโน่นโน่น โอ้อย่างมันนะพี่น้อง ศึกครั้งนี้โน่นโน่น ไปละ เดี๋ยวตามไปชมกันนี่ฮะ ตัวที่ได้ปลาก็พยายามว่ายหนีไปเรื่อยนะ นะเอาไปติดต้นไม้อีกโอ้ยได้ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องเอ้ยปลานิลตัวใหญ่มาก เนี่ยมันไม่ได้กลืนง่ายๆนะเนี่ย โน่นโน่นโน่นมีฮะมีตามตามตาม ตามพุ่งตามเลยอุ้ย ฮึบ อุ้ยนี่ นี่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 ไปแล้วไปแล้วไล่ บอกแล้วระวังหลัง <laughs> พุ่งหนีแล้วนะหนีไปไหนล่ะ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวจะไปโผล่ตรงไหนโอ้ยโน่นโน่นโน่น โน่นโน่นโน่นเฮ้ยนี่เอานี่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 เอาเดี๋ยวกัดขาแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันกัดขาแล้วมันลากขึ้นบนเลย เฮ้ยไอ้นั้น เฮ้ยต้อง โหมันเล่นโหดขนาดนั้นเลยเหรอ เอา แล้วปลาก็หลุด เอาเอา นี่ โอ้โห ปลาหลุดไปไหนแล้วพี่น้อง โอ้โน่นโน่นโน่นปลายังลอยอยู่ โน่นโน่น เพราะปลามัน เรียบร้อยแล้วนะ โน่นโน่น ปลาลอยอยู่ เดี๋ยวคอยดูว่าตัวใหญ่เห็นแล้วตัวใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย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 จ้องแล้วไปแล้ว นี่ ตัวเล็กได้อุตส่าห์จับปลาได้ เสร็จพี่ใหญ่ครับนี่ฮะไปแล้ว นั่นนะนั่นแหละนี่ดูเนี่ยดูทักษะการกัดปลานู่นโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่มากพี่น้อง นู่นนู่นไปละไปละ พรุ่งนี้ต้องไปหากินบนบกนะ ดูว่ามันจะไป แอบกินตรงไหน โน่นนะไปแล้ว ไปวางละวางแล้วก็หาวิธีกิน นี่ฮะ หามุมดีๆนะ คือถ้ามันยังไม่ไม่เน่าเนี่ย โอ้โหมัน มัน งับงับเข้าปากเลยมันมันโยนเข้าปากเลย